สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวมังกรทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้เป็นการทำนายดวงความรักนะคะรายปักษ์นะคะ เป็นปักษ์หลังนะคะของเดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็จะเป็นปักษ์สุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 31 นะคะ ค่ะเหมือนเดิมเดี๋ยวเมย์จะทำนายในส่วนของคนโสดนะคะ ที่มีคนคุยแล้วก็ มีประเด็นความรักก่อนนะคะ ใน part ที่ 2 จะทำนายในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วหรือว่ามีคู่แล้วนะคะ ไพ่คำแนะนำ Angels เนี่ยจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวเมย์ทำ time stamp ไว้ให้นะ ค่ะไพ่ใบแรกหมายถึงตัวตนของคุณมังกรนะคะ ใบที่ 2 หมายถึงบทสรุปความรัก ใบที่ 3 หมายถึงตัวตนของคนที่คุณมังกรคิดถึงนะคะ ก็ดวงของคุณมังกรเนี่ย ส่วนตัวแล้วนะคะ ในเรื่องของชีวิตประจำวันเนี่ยคือดวงดีมากๆเลยนะในช่วงเดือน 2 เดือนหลังมานี้นะคะ คุณได้ไพ่ The World นะคะ ซ้ำกันถึง 2 ครั้งนะคะ ในส่วนของตัวตนของคุณมังกรเองอะนะ มาปักนี้นะคุณได้ 3 ถ้วยนะคะ หมายถึงการเฉลิมฉลองนะคะ น่าจะเป็นการเฉลิมฉลองปีใหม่กับครอบครัวของคุณมังกรอะไรเงี้ยเพื่อนฝูงนะคะ เป็นช่วงเวลาดีๆเลย มีเรื่องน่ายินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะหมายถึงความโชคดีได้ด้วยนะคะ มีไพ่9เหรียญแล้วก็ไพ่9ถ้วย รู้สึกว่าช่วงนี้คุณมังกรจะแบบ มีโชคมีลาภเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแบบเยอะมากนะ อาจจะหมายถึงเงินโบนัสเงินตกเบิกอะไรแบบนี้ที่รอคอยอยู่นะคะ ได้สมปรารถนานะคะ แล้วก็อาจจะหมายถึงเรื่องของของขวัญด้วยนะคะ ในช่วงสิ้นปีหรือว่าคุณอาจจะมีเงินมากพอที่จะไปซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ ๆ ให้ตัวเองอย่างนี้เป็นไปได้นะคะ ถ้าถามถึงโชคลาภเนี่ยมาเต็มนะคะ ลองเสี่ยงโชคได้เลยนะคะสำหรับสิ้นปีนี้นะคะ ยังไงก็ สบายใจได้ค่ะในส่วนของการเงินการงานโชคลาภมาเต็มหมดเลยนะสำหรับมังกรนะคะ คุณมีความสุขมากนะคะ สิ้นปีนี้ไม่ว่าความรักจะเป็นยังไงนะคะ ก็ไม่หวั่นเลยนะคะ ในเชิงของความรักอะเมย์มองว่าคุณมีความสุขแล้วนะ อาจจะมีการ คืนดีกันหรือว่าพัฒนา ความสัมพันธ์ไปแบบมีคอมมิชเมนต์มากขึ้นเมย์มองว่าคุณสบายใจแหละนะถึงแม้ที่มันผ่านมาอาจจะมีเรื่องขัดแย้งกันบ้างกับคนคุย แต่ตอนนี้น่าจะคลี่คลายได้แล้วค่ะ เพราะว่ามูดของคุณเนี่ยอารมณ์ของคุณมันเป็นแบบ คนมีความสุขอะนะ คือไม่มีอุปสรรคอะไรมาทำให้มันเกิดปัญหาในชีวิตคุณได้อะนะช่วงนี้นะคะ สำหรับพลังงานของคนคุยของคุณเนี่ยเขาได้4ดาบกลับหัวแล้วก็4เหรียญนะคะ เป็นเลข4ทั้ง2ใบเลยเมย์มองว่าตอนนี้เขาเองเนี่ยรู้ตัวแล้วแหละนะ จริงๆเขาก็เริ่มรู้ตัวตั้งแต่ต้นเดือนแล้วแหละว่าเขาเนี่ย ทำอะไรที่แบบว่าทำให้คุณไม่พอใจอะนะ คือเขารู้แหละว่าเขาเป็นคนผิดในความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดว่ามันจะมีอะไรที่ยังเถียงกันอยู่หรือว่าไม่ลงรอยกันน่ะ แต่ว่าเขาเลือกที่จะดื้อค่ะ ที่มันผ่านมาเขาเลือกที่จะไม่ง้อคุณ แต่ตอนนี้เมย์มองว่าหลังจากที่เขาเห็นว่าคุณอยู่ได้โดยไม่มีเขาอะนะ คุณมีความสุขได้โดยไม่มีเขาอะเขาเริ่มแบบว่าจะกระสับกระส่ายแล้วก็อยู่ไม่เป็นสุขนะคะไพ่สี่ดาบกลับหัวหมายถึงว่าคนที่แบบอยากชิลแต่ไม่ได้ชิลอะคือเริ่มรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์แล้วก็ เริ่มที่จะตระหนักรู้ว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปแบบนี้มันอาจจะหมายถึงว่าคุณมังกรอาจจะอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นโสดแบบสวยๆไปเลยนะคะทั้ง9เหรียญ9ถ้วยขึ้นแปลว่าไพ่คนโสดที่มีความสุขอ่ะคือคุณไม่ได้แบบให้ความสำคัญกับเขาแล้วอ่ะตอนนี้เขาเริ่มรู้ตัวนะคะแล้วก็ ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขายังอยากมีคุณในชีวิตอยู่นะตอนนี้ไม่มองว่าเขาเริ่มที่จะเอา เวทต่างๆอะค่ะภาระในเรื่องของความขัดแย้งในความสัมพันธ์เนี้ยมาคิดแล้วนะไพ่สี่เหรียญหมายถึงการที่แบบแบกรับเอาภาระเอาความรับผิดชอบต่างๆมาไว้กับตัวเองอะไม่มองว่ามันหมายถึงตัวเขาเริ่มรู้แล้วก็เริ่มที่จะอยากจะแก้ไขแล้วนะคะแต่ว่าการออก action เนี่ยอันนี้อาจจะเร็วช้าขึ้นอยู่กับแต่ละคู่เลยนะถ้าเกิดว่าคู่ของคุณคนคุยของคุณก็เป็นคนที่แบบว่า ไม่ได้ถือศักดิ์ศรีมากเนี่ยเขาก็จะมาง้อคุณง่ายแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นบุคลิกลักษณะว่า ไม่ค่อยพูดเก็บความรู้สึกอย่างเงี้ยการที่เขาจะมาง้อคุณมันอาจจะนานหน่อยมันอาจจะช้าหน่อยหรือว่าวิธีการมันอาจจะแตกต่างกันไปนะคะมันอาจจะไม่ชัดเจนนะในบางคนถ้าโชคดีเนี่ยแฟนจะเป็นคนที่แบบว่าคิดอะไรก็พูดหรือว่าขอโทษอะไรอย่างเงี้ย ชวนคุยชวนเคลียร์ง่ายอย่างเงี้ยก็จะแบบเคลียร์กันง่ายแต่ถ้าคู่ไหนเจอลักษณะแฟนที่แบบไม่ค่อยพูดแล้วก็แบบศักดิ์ศรีเยอะอย่างเงี้ยจะเคลียร์กันยากหน่อยนะคะแต่ยังไงตอนเนี้ยความคิดภายในใจของคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยเขารู้แล้วแหละว่าตัวเขาต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นเนี่ยจะสูญเสียคนที่แบบว่ามีคุณค่าอย่างคุณมังกรไปอ่ะนะคนที่แบบมีความสุขคนที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างอ่ะนะคะเขาก็เริ่มรู้แล้วนะทีนี้บทสรุปความรักอ่ะมันเป็น The Death นะแล้วก็ The Empress นะคะ Nine of Cups ไม่มองว่าเร็วๆนี้เขาอ่ะจะกลับมานะคะไพ่ Death มันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงอะค่ะมันไม่ได้แปลว่าจบเสมอไปเนาะคือจบลงของ สิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าไพ่บริบทของมันที่คู่กันมันเป็น Nine of Cups แล้วก็ Empress มันเป็นไพ่บวกนะดังนั้น Death จึงหมายถึงว่าจบช่วงเวลาที่มันมีปัญหาแล้วก็ไปสู่ช่วงเวลาดีๆของความรักนะคะ ก็ไม่มองว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาให้ความรักกับคุณเหมือนตอนที่เขามาจีบคุณใหม่ๆอะนะคะหรือว่าถ้าเขายังไม่เคยบอกรักคุณเขาก็จะบอกนะไพ่ Nine of Cups ก็คือคนที่ ถือเอาความรักมาให้อ่ะนะคะคือขี่ม้าขาวด้วยคราวนี้นะขี่ม้าแล้วก็เอาความรักดีๆมาให้คุณทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็น เจ้าหญิงผู้โชคดีนะคะที่นั่งอยู่บนบัลลังก์สวยๆซึ่งตอนนี้คุณก็เป็นแล้วชีวิตคุณมันเป็นแบบคนโชคดีคนมีความสุขอะนะเขาอยากที่จะมาใกล้คุณนะคะถ้าเกิดว่าอยู่ห่างไกลกันเขาก็อาจจะเดินทางมาหาคุณในปลายปีนี้เป็นไปได้นะคะก็คือได้ลงเอยกันอะโกรธกันอยู่ก็คือจะได้รับการคืนดีนะคะคำขอโทษเลยแบบนี้นะแต่ว่าเร็วช้าเนี่ยอาจจะแล้วแต่คู่ไปนะคะมันอาจจะเกิดขึ้น ภายในสิ้นเดือนนี้หรือว่า1เดือนถึง3เดือนเป็นไปได้นะคะนี่แจ้งไว้ก่อนเพราะว่า พลังงานไพ่ tarot สามารถเกิดขึ้นได้ภายใน 1-3 เดือนเนาะบางคนอาจจะยังไม่ได้รับพลังบวกก็อดทนอีกนิดนึงนะคะยังไงความรักของคุณได้ลงเอยแน่นอนกับคนคุยคนนี้นะคะที่คุณคิดถึงอะนะ ก็ตอนนี้เขารู้แล้วค่ะเขาตระหนักรู้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำอะไรอ่ะเขาไม่มาง้อหรือไม่แสดงความรักให้คุณรู้เนี่ย ก็อาจจะสูญเสียคุณมังกรไปถาวรดังนั้นเขาไม่ยอมเด็ดขาดนะคะเขาเริ่มเอา ภาระตรงนี้เข้ามาในความคิดของเขาแล้วแล้วเขาก็กำลังหาทางที่จะ ทำยังไงให้มันดีขึ้นนะคะเพื่อจะเซฟความรักเอาไว้นะประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสด สำหรับใครที่มีปัญหามือที่3อยู่ไม่มองว่าคุณจะคลี่คลายไปได้นะคะก็คือถ้ามีปัญหามือที่3ก็คือจะจบลงนะเรื่องเกี่ยวกับมือที่3อ่ะก็คือคนคนนั้นก็จะออกไปจากชีวิตอ่ะนะคะคนที่แบบเป็นคนที่สอดแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์นะคุณเองจะได้เป็นผู้ที่แบบ ถูกเลือกนะคะถ้าเกิดว่าคู่คุณไปคุยกับคนอื่นด้วยเนี่ยเขาก็จะเลือกคุณนะคะก็สบายใจได้นะ โอเคค่ะเดี๋ยวเมย์ขออ่านในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วนะคะหรือว่าคนที่อยู่กันมานานแล้วนะ ยินดีด้วยนะคะคุณมังกรต้องบอกเลยว่าไพ่ดีทั้ง3ใบเลยนะคะที่เปิดให้นะคะมี3ถ้วยมี9เหรียญมี9ถ้วยนะเดือนนี้นะคะสิ้นเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด ถ้าถามถึงเรื่องของขวัญเนี่ยรับรองว่ามีคนเอามาให้คุณมากมายนะคะสิ้นปีนี้เราก็อยากได้อะไรก็คือได้นะคะเรื่องของเงินโบนัสเรื่องของเงินตกเบิกอะไรต่างๆนะคะที่ติดต่อไว้แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะได้แน่นอนสมดังปรารถนานะคะถามถึงโชคลาภก็มีนะ9ถ้วย9เหรียญนะคะโชคลาภมาแน่นอนนะคะคือถ้าเกิดคุณอธิษฐานอะไรไว้นะคะวิชอะไรเอาไว้เนี่ยคุณจะได้สมหวังนะคะแล้วก็3ถ้วยเนี่ยหมายถึงการเฉลิมฉลองนะช่วงเวลาดีๆกับคน ที่คุณรักอ่ะอาจจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูงคนรักอะไรแบบนี้นะคะก็ดีใจด้วยนะคะไพ่ดีมากๆเลยนะคะเรื่องของการงานการเงินไม่ต้องถามถึงเลยประสบความสำเร็จหมดเลยนะคะแล้วยังมีเวลาที่จะมีการเฉลิมฉลองกับครอบครัวได้ด้วยนะคะ สำหรับคู่ของคุณนะ เมย์มองว่าสามีหรือภรรยาคุณเนี่ยช่วงปลายปีตัวเขาเองอาจจะยุ่งนะคะเพราะว่า มันมีไพ่ของสี่ดาบนะคะกับหัวเนี่ยเมย์มองว่า ถ้าเกิดสี่ดาบตั้งตรงหมายถึงคนที่ได้พักผ่อนนะชิลได้แต่ว่ามันกับหัวอาจจะมีงานด่วนงานเร่งเข้ามาให้แก้ไขปัญหาในช่วงท้ายปีนิดนึงนะคะแล้วก็ช่วงนี้ตัวเขาเองเรื่องการเงินเนี่ยเขาค่อนข้างจะไม่เหมือนคุณนะคือค่อนข้างต้องประหยัดเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ที่ว่างานเขามีปัญหาแล้วทำให้ผลตอบแทนผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยไม่ตรงไปตามเป้าหมายนะคะมีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพราะว่าสี่เหรียญเนี่ยหมายถึงแบบต้องประหยัดนะรัดเข็มขัดอะไรแบบนี้แต่ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินโดยตรงเนี่ยอาจจะหมายถึงว่ามีภาระงานเข้ามาในช่วงท้ายปีสำหรับคู่นะคะดังนั้นนี่ก็ ต้องเอาใจช่วยนะคะคู่ของคุณได้ผ่านพ้นช่วงเวลายากๆไปได้ท้ายปีนะ ถ้าถามในเรื่องความรักโดยตรงอ่ะเมย์มองว่าตัวเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขานั้นทำอะไรให้กับคุณไม่พอใจอ่ะนะแล้วที่ผ่านๆมาเขาก็ดื้อดึงแล้วก็ไม่ได้สนใจความรู้สึกคุณเท่าไหร่แต่เมย์มองว่าช่วงท้ายปีเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วค่ะว่าเขาควรที่จะปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นแล้วก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของสามีหรือภรรยาเขามากขึ้นซึ่งก็คือคุณน่ะนะ เขาเริ่มเอาภาระ ความขัดแย้งในครอบครัวมาเป็นภาระของเขาเองแล้วเขาเริ่มคิดนะคะสี่เหรียญหมายถึงคนที่แบบรับภาระนะก็คือจากที่ลอยตัวไม่ได้สนใจก็เริ่มที่จะแบบ คิดแล้วว่าเราเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ครอบครัวไม่ค่อยจะอบอุ่นอะไรเงี้ยอาจจะมีปัญหาทะเลาะกันบ่อยอะไรแบบนี้นะคือเขาก็เริ่มที่จะแบบเอาตัวเองเข้ามาในปัญหาแล้วหลังจากที่เขาเคยหนีปัญหามาตลอดนะคะอย่างที่เมย์บอกว่า ไพ่ที่เขาได้ส่วนมากจะเป็นลักษณะแบบดื้ออ่ะเป็นคนดื้อไม่ฟังใครมั่นใจในตัวเองอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้เมย์มองว่าช่วงปลายปีเนี่ยเขาเริ่มแบบรู้สึกแล้วแหละว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยมีโอกาสที่ปัญหาชีวิตสมรสชีวิตคู่เนี่ยมันจะแบบลุกลามบานปลายได้ดังนั้นเนี่ยเมย์มองว่าเขาแก้ไขปัญหาได้ทันนะในช่วงปลายปีนะคะและคุณก็ได้ไพ่บทสรุปความรักที่มันดีด้วยนะคะมีไพ่ Death มีไพ่ Nine of Cups แล้วก็ The Empress เมย์มองว่าเดี๋ยวคู่เนี่ยจะกลับมาง้อคุณนั่นแหละนะไพ่ Death แปลว่าการจบปัญหานะคะอะไรที่เคยขัดใจกันทะเลาะกันเถียงกันเนี่ยมันจะจบลงไปนะคะสิ่งไม่ดีต่างๆ Nine of Cups หมายถึงแบบ คนรักที่แบบกลับมาแล้วก็เอาความรักเอาความห่วงใยมาให้เหมือนเดิมอะนะก็คือในที่นี้คุณอยู่กันมานานแล้วหรือแต่งงานกันแล้วเนี่ยเมย์มองว่าคือการกลับมาคืนดีกันกลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะ Empress ก็คือแบบคุณจะรู้สึกดีอะรู้สึกแบบมีความสมบูรณ์ครบทุกด้านนะคะแบบคือตอนนี้คุณก็มีความสุขอยู่แล้วในด้านของการงานการเงินนะแต่ว่าพอความรักมันลงตัวลงเอยได้เนี่ยคุณก็ยิ่งรู้สึกมีความสุขไปใหญ่เลยนะเป็น The Empress เลยนะคะยังไงดีใจด้วยนะคะคุณมังกรคือไพ่ดีมากนะคะหน้าไพ่ดีอาจจะมีนิดนึงที่แบบว่าทางคู่เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของภาระการงานอ่ะบางทีเขาอาจจะแบบงานยุ่งหน่อยนะคะยังไงก็ดูแลกันนะคะเพราะว่าคุณอ่ะดวงดีแล้วเนี่ยเมย์จะพูดทุกคลิปเลยที่เวลาที่ดูเปิดไพ่ออกมาในส่วนของคนที่แต่งงานแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าคู่สมรสแบบมีปัญหางานอะไรเงี้ยเมย์จะแนะนำให้คุณแบบว่าคอยดูแลเขาหน่อยนะคะเพราะว่าบางทีแบบถ้าเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดเนี่ยเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าเขามีปัญหาอะไรอยู่เนาะในเกี่ยวกับเรื่องงานอะถ้าเรารู้อย่างเงี้ยนะคะเราเปิดไพ่ tarot มาแล้วเราเห็นน่ะเราสามารถที่จะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระอะไรกันได้แล้วก็ช่วยนะคะมันก็จะทำให้ชีวิตสมรสมันมีความสุขได้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเมย์ขอคำแนะนำ Angels ค่ะ Make the effort นะคะนี่แหละคือคู่ของคุณอ่ะเขาเริ่มรู้แล้วไงไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือแต่งงานแล้วนะคือเขาเริ่มรู้แล้วว่าที่ผ่านมาเขาดื้อดึงเขาเถียงกับคุณเขาจะเอาชนะคุณมันไม่มีประโยชน์เลยแล้วก็มันมีโอกาสสูงที่เขาจะเสียคุณไปอ่ะแล้วเขาไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้นะในเรื่องของความรักล้วนๆเนี่ยนะเขาจะพยายามที่จะ กลับมาให้ความรักคุณนะเป็น Knight of Cups นะคะเขาจะพยายามทำให้คุณรู้สึกว่าถูกรักรู้สึกดีอะแล้วก็เหมือนกับพูดง่ายๆคือเขาง้ออะค่ะนะคุณจะรู้เลยแหละว่าเขากลับมาแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีขึ้น ถ้าเขาเป็นคนที่พูดน้อยก็คือเขาจะใช้การกระทำนะคะ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่แบบช่างพูดอย่างเงี้ยเขาเปิดเผยความรู้สึกอะเขาก็จะมาขอโทษคุณแบบจริงๆจังๆเลยแหละนะยังไงก็ดีใจด้วยนะคะไพ่ดีมากนะคะสำหรับสิ้นปีนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณมังกรทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเมเม่ชาแนลแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะในปีหน้านะคะสำหรับดวงรายปักษ์นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ